ปะเก็นชุดใหญ่ วีโก้นะครับ รหัสเครื่อง หนึ่ง เค ดี และ สอง เค ดี นะครับ ตัวนี้จะใช้ไม่ เหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็เลยนะครับจะพามาดูสำหรับอะไหล่เครื่องทั้งสองตัวนี้นะครับว่า มันมีข้อแตกต่างอะไรกันตรงไหนนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือเป็น อ่าวีโก้เครื่อง สองพันห้าร้อย ถ้าเกิดเครื่อง สองพันห้าร้อย เนี่ยรหัสเครื่องของเขาก็คือ สอง เค ดี นะครับ อย่างนี้นะครับ สอง เค ดี นะครับ ส่วนขวามือนะครับเป็นวีโก้เครื่อง สามพัน นะครับ รหัสก็คือ หนึ่ง เค ดี นะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะสิ่งที่ผิดนะครับหลักๆเลยก็คือประเก็นฝาสูบนะครับ มันจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนโดยทั่วๆไปพื้นฐานอะไรแทบทุกตัวนะครับ ที่อยู่ภายข้างในอ่าแทบจะเหมือนกัน นะนะครับ พวกซีลพวกยางแป๊บหัวฉีดอะไรเนี่ยเหมือนกันครับ แต่ว่าประเก็นฝาสูบเนี่ยจะไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าอ่าของวีโก้นี่อ่ารูจะโตกว่านะครับนี่นะครับ ส่วนแหวนนะครับนี่ครับแหวนก็คือเป็น อ่า หนึ่ง เค ดี ไซส์หนึ่งร้อยนะครับนี่นะครับ ใครที่อ่าอยากจะรู้หรืออยากจะสอบถามก็สามารถทักเข้ามาถามได้เลยนะครับสำหรับอะไหล่เครื่อง ทุกชนิดนะครับ วันนี้ก็คืออันนี้ก็คือจัดส่งนะ แต่เอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าเอ้ยประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับ เผื่อใครที่อยากจะ รู้ว่าเขาใช้ยี่ห้อไหนกันเราก็เอามาให้เพื่อนๆดูสำหรับประเก็นชุดใหญ่แล้วก็อะไหล่เครื่องต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะสำหรับอะไหล่เครื่องในตระกูลโตโยต้าก็เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ